คนไหหลำเรานี่เมนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ โดยเฉพาะไหหลำที่กรุงเทพนี่มีความสำคัญมาก และศาลเจ้าที่เป็นของคนไหหลำที่เป็นศาลเจ้าใหญ่และเก่าแก่ ก็คือศาลเจ้าสามเสนตรงสะพานซังเฮียครับ ภาษาไหหลำเรียกว่าตำเซ็ง เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าศาลเจ้าตำเซ็ง ตำเซ็งก็คือสามเสน เสียงของคนจีนมันก็เรียกตำเซ็ง ทีนี้ที่ผมพูดก็เพราะว่าผมอยู่บ้านนอก ความจริงผมไม่ควรยุ่งควรเกี่ยวอะไรกับศาลเจ้าตรงนี้ก็ถูกต้อง แต่ผมเป็นเชื้อไหหลำและมองเห็นว่าศาลเจ้าที่เป็นเมืองหลวงนี่มีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับทุกคน เพราะว่า สามเสน ศาลเจ้าสามเสนเป็นเมืองหลวงเป็นศูนย์กลาง พูดง่ายๆว่าศาลเจ้าบ้านนอก พูดง่ายๆเหมือนเฮดออฟฟิศอะ ที่อื่นก็เหมือนสาขา เพราะฉะนั้นนี่ทั้งที่ที่อื่นน่ะก็เก่าแก่เป็นร้อยปี แต่ศาลเจ้าสามเสนนี่ก็เก่าแก่มากครับ นะบันทึกเป็น180 190 ปี ผมก็ไม่แน่ใจ ก็มีการถกเถียงบ้างอะไรต่างๆ แต่เอาว่าเก่าแก่ เมื่อศาลเจ้าสามเสนนี่มันเป็นความสำคัญ เพราะฉะนั้น และศาลเจ้าสามเสนนี่ขึ้นกับกรมการปกครอง และก็รายได้ของศาลเจ้าสามเสนนี่ส่วนหนึ่งก็ส่งให้สมาคมไหหลำพูดง่ายก็เป็นผู้ปกครองหรือผู้บริหารชั้นหนึ่ง รายได้หลายส่วนหลายปีที่สะสมมา ก็มาจากสามเสนนะครับ ปีมีการประมูล3 ล้านอะไรสะสมมา 20 ปี เพราะฉะนั้นเงินก้อนใหญ่เนี่ยมันไปอยู่สมาคมไหหลำสมาคมไหหลำก็มีคณะกรรมการส่วนหนึ่ง มาเป็นกรรมการของศาลเจ้าสามเสนอันนี้ก็ไม่ได้ว่าใคร แต่อย่าลืมว่ามันเป็นของกรมการปกครองพึงระวังในเงินของกรมการปกครองถ้าเราไปใช้ในทางที่ผิดอันตรายนะครับในระยะยาว ปัญหาก็ไม่ว่ากันแต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อเป็นศาลเจ้าเมืองหลวงแล้ว ศาลเจ้าเมืองหลวงซึ่งเป็นนี้ควรจะมีการพัฒนาให้ถูกต้องมีมาตรฐานสูงมากกว่าศาลเจ้าอื่นๆในต่างจังหวัด มาตรฐานนั้นคืออะไร คือมาตรฐานในองค์ความรู้ สองมาตรฐานในทางสถาปัตยกรรม สองอย่างนี้ รีบพัฒนาเพราะเรามีเงินนะสมาคมไหหลำมีเงินมากมาย เพราะฉะนั้นถ้านำร่องมาสร้างมาทำให้ถูกต้องชำระสะสาง ก็จะเป็นการสร้างมาตรฐานและนี่เป็นหน้าที่สำคัญของสมาคมไหหลำด้วยซ้ำไป นะครับ ข้อผิดพลาดข้อที่หนึ่งคือมีข้อแย้งเรื่ององครักษ์ของเจ้าแม่ศาลเจ้า คนไหหลำนะครับ เรามีเจ้าแม่ทับทิม ทีนี้เจ้าแม่ทับทิมต้องอธิบาย เจ้าแม่ทับทิมหลักๆมีสององค์องค์หนึ่งฮกเกี้ยน เรียกว่าเทียนโฮเทียงใหม่อันนี้มีพันกว่าปี นะครับแต่แล้วเมื่อ400กว่าปี500ปีที่ผ่านมามันเกิดเจ้าแม่ทับทิมจริงๆที่ตำบลดงเกียวอำเภอบนเซียวเกาะไหหลำเพราะฉะนั้นคนไหหลำรุ่นก่อนยาวก็นับถือเทียนโฮแต่เมื่อคนไหหลำที่อพยพมาประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์ราว100กว่าปี ต่างจังหวัดทั้งหลายก็เอาองครักษ์มาก็ต้องถูกต้อง ตามแบบฉบับ ของไหหลำเจ้าแม่ทับทิมเขาเรียกว่าตุ้ยบวยเต็งเดีย นะครับ ข้อแตกต่างของเจ้าแม่ทับทิมนี้คืออะไรข้อแตกต่างคือหนึ่งองครักษ์ องครักษ์ของเจ้าแม่ทับทิมเทียนโฮนะครับเป็นหูทิพตาทิพ ส่วนองครักษ์ของตุ้ยบวงเต็งเนี่ยเป็นทหารหญิงชายคู่ หญิงสองชายสองเวลาวางนี่ต้องหญิงชายคู่ด้านนี้ด้านนี้มีชื่อเรียกมีหน้าที่มีอะไรมันอยู่ในตำราหมดแล้วครับสืบประวัติกันได้มันไม่ผิด ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งคือพระมาลาพระมาลาก็อาจจะดูยากเพราะเวลาแกะสลักครับ หน้าของเจ้าแม่ทับทิมไม่ว่าองค์ไหนมันก็คล้ายๆกันแหละครับเพราะฉะนั้นดูง่ายดูที่องครักษ์ ปัญหาคือการที่ไม่สะสางว่า เจ้าแม่ตุ้ยบุยเต็งเนียนที่ ศาลเจ้าสามเสนนะครับ มันดันเอาองครักษ์ของเจ้าแม่เทียนโฮมาตั้ง อยู่คู่หนึ่งซึ่งมันผิดแผกธรรมเนียม เป็นความไม่รู้องค์เทพ นะครับนี่คือต้องชำระสะสาง จริงๆอ่ะสมาคมชมรมอนุรักษ์ภาษาไหหลำเขาก็ส่งเรื่องไปต่างๆนะให้พิจารณาก็ไม่สนใจอ้างแต่เก่าแก่อ้างแต่นั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนเก่าคนแก่เขาไม่มีเวลา ต่อมาเมืองไทยนะมาขึ้นที่สังฮีนี่ชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรน และเมื่อดิ้นรนแล้วจะเอาเวลาไหนมามากมายที่จะดูแลศาลเจ้าก็อาจจะมีกระบวนการใครมาถวายมั่งอะไรก็ตั้งกันมั่วไปหมด เพราะฉะนั้นความเก่าแก่นี่เราจะมายึดเป็นสาระเสมอไปทุกเรื่องไม่ได้ ความเก่าแก่นั้นถึงเวลาเห็นไม่ดีเราก็ต้องตั้งกรรมการชำระสะสางไม่ต้องเชื่อพวกผมหมด แต่จะต้องตั้งผู้เชี่ยวชาญความรู้และไปดูที่องค์จริงเลยที่ดงเกียว ซึ่งผมก็มีรูปไปกันมาไม่รู้กี่ครั้ง ว่าที่ดงเกียวก็เป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้อย่าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานควรจบที่รุ่นเราอายุมากแล้ว อย่าปล่อยว่าเก่าแก่อย่าปล่อยว่าทำแล้วมีอันเป็นไปมันไม่มีหรอกครับ ผมทำมาผมเปลี่ยนแปลงมาเยอะก็ไม่เห็นเป็นไร นะครับเพราะสิ่งที่เราทำนั้นกลับเป็นสิ่งถูกต้อง นึกถึงดิ พระพุทธเจ้านี่ถ้าไม่ใช่พระโมคคัลลาสารีบุตรตั้งหน้านี่ ที่เป็นประธานมีอัครสาวกซ้ายขวามันไปเป็นอย่างอื่นได้ไหม เอาเทวทัตมาตั้งได้เหรอครับ ถ้าใครอุตริขึ้นมา หรือกวนอูอย่างเงี้ย ไปที่ไหนมันก็มีแต่กวนเพ้งจิวสร้างเป็นองครักษ์หรือเป็นมือขวามือซ้ายท่าน มันไม่มีเป็นอย่างอื่นนี่ครับ เพราะฉะนั้นไม่มีและท่านจะไปเอาหูทิพย์นาทิพย์มาตั้งที่กวนอูสมมติอย่างนี้ที่ท่านอ้างมาตั้งที่ไหนก็ได้มันทำได้เลยครับ หูทิพย์ตาทิพย์นี่ตามตำราตามปรำปรามันเป็นองครักษ์ของเทพได้สองเทพเท่านั้นที่ผู้รู้คือหนึ่งก็คือเจ้าแม่เทนโฮและก็สองก็คือเจ้าพ่อกว่ากวงหรือเทพดนตรีของไหหลำนะไหหลำเรามีเทพไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวอธิบาย เพราะฉะนั้นถ้านอกจากนี้เราไปแต่งเรื่องไม่ได้ จะไปอ้างโน้นโอ้ยเห็นกว่ากวงตั้งได้เทพอื่นก็ต้องตั้งได้ อันนี้มันนึกเอาเองมันไม่มีอยู่ในกรอบเพราะฉะนั้นหาผู้รู้หาอะไรต่างๆมาชำระสาสางกลับไม่ทำอะไรกัน นี่เป็นเรื่องแปลกนี่เรื่องสาระนะครับ สาระค่ะเพราะว่าการที่ต้องอยู่กับเทพกันอะไรคนไหว้เป็นร้อยปีนี่ มันเป็นเรื่องที่ต้องสาระ และเป็นสาระต้องสะสางให้จบ ด้วยความรักความสมานกันให้มันถูกต้อง นะครับถ้าเราทำได้ มันก็จะเป็นการสร้างสรรค์ให้ศาลเจ้าเราเนี่ยมันรุ่งเรือง และมันพัฒนาไม่ใช่ซกมก ไม่ข้างในจริงๆสวยนะ แต่ข้างในผิดชื่อหลายอย่างเจ้าพ่ออะไรต่างๆว่าลองผมหาคนมีความรู้หาคุณเฉลิมพลโกเก้าเนาะนี่ชี้ผิดนะนี่ก็นี่ผิดนี่ผิดโอ้มันผิดเยอะนะช่องว่างด้านซ้ายฐานหน้าเข้าศาลเจ้านั่นแหละควรไปหาเจ้าแม่เทียนโฮมาตั้งให้ถูกต้ององครักษ์ถูกต้องย้ายมันถูกต้อง สะสางพวกนี้เถอะครับ อย่าถืออีโก้ยึดติดกันและไม่ต้องเชื่อพวกผมหมด ตั้งคณะกรรมการมาอย่าอ้างแต่ความเก่า มิฉะนั้นพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้ายังต้องสะสางเลย พระอานนท์ยังต้องชำระเลยเพราะขนาดพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ปรินิพพานแป๊บเดียวก็เกิดมีสาวกที่เริ่มอุตริแล้ว และอุตรินี้ไม่มีสิ้นสุด มันก็มีคนเพี้ยนมาเรื่อยแหละครับ และพวกองค์มีความรู้เหล่าเซทั้งหลาย ก็ไม่ใช่พวกกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงก็ไปบิดเบือนบางอะไรบางคนนะฮะผมพูดอย่าเอ่ยชื่อเลย คนพวกนี้คนนับถือพระรู้ภาษา แต่พวกนี้ไม่ได้คนมีความกล้าหาญในทางถูกต้องชำระสะสางในสิ่งถูกต้อง อีกอย่างชื่อนะครับสองป้ายชื่อ ป้ายชื่อมันเป็นจุยโบเนียวซึ่งมันไม่ใช่ภาษาไหหลำก็เก่าแก่อ้างเก่าแก่อ้างอย่างนั้นอย่างนี้ เก่าแก่เราไม่ว่าต้องเข้าใจเหตุผลผมไปค้นพบนะคุณสุวัฒน์ละนองส่งมาให้ป้ายจีนเก่าแก่แต่เดิมไม่มีภาษาไทย ผมก็ให้เดวันชัยเลื้อยใครอ่าน ก็เป็นตุ้ยบวยเต้งเหนียงตุ้ยบวยเต้งเหนียง มันมีเป็นอื่นเมื่อไหร่ทีนี้ต้องเข้าใจ หนึ่ง คนจีนไหหลำมานี่แทบรู้ภาษาไทยไม่มีไปหาคนไทยเขียนชื่อป้ายหรือไปจดทะเบียนที่ดินเนี่ย คนฮกเกี้ยนคนพวกนี้เขารับราชการมานานนะอย่างเช่นเจ้าพระยาพระคลังขนนะฮะที่แต่งสามก๊กอะสมัยร.1ฮกเกี้ยนนะ และพวกนี้เขาอยู่ในราชการเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ คนไหหลำไปเนี่ยมันเขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่า เอ๊ะมันเรียกอะไรเจ้าก็ไปถามพวกฮกเกี้ยนก็ใส่เป็นจุยโบเนียว เพราะโฉนดที่ดินก็ใส่ว่าเป็นศาลเจ้าจุยโบเนียว แต่ในการทำป้ายชื่อมันคนละเรื่องเราก็ต้องสะสางให้ถูกต้อง ให้เป็นภาษาไหหลำแต่นี้เพื่อตัดปัญหานะครับว่าเราจะมาทะเลาะบางคนอ้างเก่านี่ผมเลยออกแบบด้านหนึ่งให้มีจุยแบบนี้พบกันครึ่งทางด้านหนึ่งขวานี่ก็เป็นตุ้ยเบยเต้งเหนียง อย่างนี้ไม่ดีหรือครับ ก็สร้างรักษาน้ำใจกันทั้งสองฝ่าย และเชื่อมด้วยคำว่ารักสามัคคีนี่ผมออกแบบไปดูได้นะครับ และที่สองที่ผมพูดคือว่าการเปลี่ยนแปลงด้านสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมตรงนั้นต้องทำให้สวยผมมีไอเดียว่า ถ้าสามารถนะครับมันหาศาลเจ้าที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่มันยากนะที่ผมเห็นมีหนึ่งศาลเจ้ากวนอูคลองสานและที่นี่แหละของไหหลำเพราะถ้าทำได้ผมออกแบบนะครับ เช่นยกตัวอย่างนะนึกอะไรครับนึกถึงสิงคโปร์ สิงคโปร์มี สิงโตนะครับพ่นน้ำ นะครับสิงโตพ่นน้ำโอ้โหขายทั่วโลกเลยใครไปก็ต้องถ่าย นึกไอเดียขึ้นมาว่าไหหลำเราไม่มีสิงโตปรัมปราเราคือเสือเสือคาบเด็กนี่ต้องเข้าใจเสือคาบเด็กของเรานี่มันเป็นปรัมปราเราไม่มีสิงโตถ้าเราทำหัวสิงโตนะ สองสีสองอะไรพ่นน้ำเจ้าพระยาตามแบบที่ผมโชว์เนี่ยครับ คิดดูดิครับมันเท่ไหมครับ และก็เคลียร์ข้างหน้า เช่นท่าน้ำต่างๆออกแบบมีศาลาลาย <coughs> แบบจีนแบบอะไรก็ตั้งเป็น Presentation ก็คือไม่ใช่แบบจริงตั้งคร่าวๆเป็นไอเดียก่อน แล้วจะเห็นนะครับและเรามีท่าน้ำและไม่พอครับเราเสริมสร้างเช่นเรามีพิธีเสริมเช่นว่าคำว่าตุยบวยตุยก็แปลว่าน้ำตุยบวยนะครับปากน้ำหรือปากน้ำถ้าเราทำจัดพิธีสรงน้ำเจ้าพระยาตุยบวยตั้งเนี่ยเราสร้างเรื่องขึ้นมาแห่แหนท่านและมาและก็ทูลเชิญคนสำคัญในแผ่นดินเรามาเป็นประธานอะไรเงี้ย จัดแสงสีเสียงเชิญทอทอมาขอท่าน ศาลเจ้านี้ก็จะเป็นแหล่งดูดนักท่องเที่ยวใครมา จะต้องแวะมาที่นี่และเสริมศักยภาพหาที่ไหนได้คุณนั่งเรือผ่านนะนั่งเจ้าพระยาผ่านคุณเห็นศาลเจ้าสามเสนและคุณเห็นเสือนะพ่นน้ำนี่ สิงคโปร์เขาสู้ไม่ได้หรอกครับ นี่จะเป็นความยิ่งใหญ่ความสร้างสรรค์ของคนไหหลำ ถ้าเราทำได้ มันจะยิ่งใหญ่ถามว่าทำได้ไหมผมไปเดินดู และมองในฐานะคนที่ออกแบบและคนที่ชอบเรื่องก่อสร้างก็มองว่ามันเป็นไปได้และโดยเฉพาะการสร้างพวกนี้นะคุณเฉลิมพลก็ทำมาเจ้าแม่ตุ้ยบวยนครสวรรค์ใหญ่ที่สุดแล้วก็ทำที่ก้าวเลี้ยวเจ้าแม่เทียนโฮเห็นไหมครับ สายน้ำเจ้าพระยาเราสามารถมีเทพไหหลำได้มากมาย เราสร้างตัวนี้แหละถึงจะเป็นสายมูในการท่องเที่ยวนะครับคิดดูแล้วกัน จะดึงดูดการท่องเที่ยวขนาดไหนและยังพัฒนาเรื่องอื่นๆเช่นขนมต่างๆแม่ค้าร้านค้าแนวนั้นต้องอร่อยต้องงามต้องอะไร เปลี่ยนฉากเปลี่ยนมุมที่หน้าฉากของศาลเจ้าสามเสนก็สามารถเปลี่ยนภาษาสถาปนิกเรียกว่าฟาซาดได้ ผมทำได้ฮะ และก็ร่วมมือกันลองหาหนทางปรึกษาอย่าต้านอย่างเดียว อย่าค้านอย่างเดียวอีโก้ ไม่พัฒนาอะไรประตูนะครับอย่าแหว่งอย่างนั้น ทีนี้ดูรูปนะครับ มันต้องทำป้ายตุ้ยบวยที่อยู่กำแพงไปทำได้ยังไงป้ายเทพไปตั้งบนกำแพงมันต้องอยู่ใต้ซุ้มประตูให้สวยงาม ขยายได้ให้รถเข้าได้ และค่อยๆเคลียร์ไปครับทำไปทีละนั่นหน้าที่ของสมาคมไหหลำก็ advance ต่างมาและเรี่ยไรกุศลคนรวยใน ไหหลำอย่างเช่นท่านอย่างอะไรในกรุงเทพมากมาย นะครับ ถ้าทำได้ ผมจะได้ มองว่าไหหลำมีการพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่คือศาลเจ้าไหหลำนี่นะถ้าที่ผมสัมผัสผู้นำส่วนใหญ่ก็พูดกันตรงๆนะไม่ค่อยเกรงใจ ไหหลำนี่อยากรวมพวกแต่พอรวมแล้วก็ทะเลาะกัน เสร็จแล้วสร้างสรรค์ไม่ค่อยมี นะออกไปทางขี้เหนียวขี้ตังกันส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแนวความคิดสาธารณะเท่าที่ผมสัมผัสไม่ได้ทุกคนนะ ระดับผู้นำที่ผมเห็นอยู่ก็จะเป็นลักษณะนี้คือผู้นำนี่จะลักษณะแบบเขาเรียกว่า ลมชายภูเขา รู้จักคำว่าลมชายภูเขาไหมสองบริหารแบบไม่บริหารคือโดยมากเอาเกียรติยศ เอามาเป็นเครื่องประดับโก้โก้กันนั้นแต่เนื้อหาไม่มี เราจะชอบอย่างคือที่ผมสังเกตนะชอบอะไรชอบฉลองฉลองอะไรฉลองเช่นพอเราเปลี่ยนนายกใหม่ทีแล้วก็สถาปนา โอ้ยใช้คำแรงนะสถาปนาสถาปนานายกสมาคมแท้นั้นแท้นี้ แต่พออยู่ไป2 ปีถามว่าระหว่างสถาปนาไปแล้วมีอะไรไม่มีอะไรเสร็จแล้วก็ฉลองคนใหม่ก็สถาปนาอีก ก็วนอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เพราะผมก็เห็นแล้วมันก็เป็นแนวนี้ส่วนมากแต่ความคิด ที่จะไปช่วยอย่างเช่นว่าไปสัญจรต่างจังหวัดเขาเรียกอะไรเนี่ยไปแล้วก็ไม่มีอะไรก็มีแต่กินเลี้ยงนะฮะ แต่เข้าไปแล้วจะช่วยสาขาหรือแนวความคิด concept เช่นยกตัวอย่างครับสาระมาตรฐานของการไหว้หรืออะไรเกี่ยวกับไหหลำไม่ถูกต้อง เช่นเราต้องเข้าใจนะ ผมเห็นในหนังสือนะอย่างอัตลักษณ์อะไรเรากลับเป็นหนึ่งอาคารเนี่ยเราเป็นฮกเกี้ยนหมดละ ไม่ใช่อัตลักษณ์ไหหลำสอง เรื่องเทพเจ้าสามเหล้าห้าชาสามชุดขาวนุ่งขาว คือชุดขาวนุ่งขาวนะ คนจีนในงานศพนะ ทีนี้เราไปเอา ไหหลำนะมันไม่มีกินเจ มันมีแต่เจี๊ยโกยคือกินไก่แต่เราปรับมาใช้ก็ไม่ได้เสียหายแต่การปรับใช้ต้องปรับแล้วถูกกับบุคลิกของเราเช่นเราไม่นุ่งขาวห่มขาวคุณก็กินเจได้เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับแต่กินเจไม่มีในไหหลำนะต้องเข้าใจก่อน ทีนี้ถ้าเราไม่รู้มันจะทำให้บอกลูกหลานผิดหรือการไหว้เขามีเสาอะไรเขามีเสาตะเกียงเราไม่มีนะท่านเจ้า แต่นี้ตอนนี้ลัทธินี้เราก็แพร่กันหมดแล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า อะไรต่างๆนี่นะฮะเหล้าห้าชาสามนี่อันนี้ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติมาก็ถามผู้รู้ ของเรานะเทวรูปเทพเราเนี่ยมันสามองค์ไม่กินเหล้ามันก็ต้อง ไม่ทานเหล้าก็เหลือเหล้าห้าสามเป็นที่มาก็ต้องอย่างนี้แหละครับเป็นอัตลักษณ์ซึ่งจะต้องเขียนบรรยายบอกลูกหลานให้ทราบว่าถ้าลูกผมถามเดผมก็ตอบไม่ได้นะ แต่วันนี้ผมเริ่มเข้าใจจากท่านผู้รู้ที่อธิบายอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนี่คืออัตลักษณ์นะ ยีนอื่นเหล้าห้าชาห้าอย่างเงี้ยต่างกันนึกออกไหมครับและทำไมอย่างบางอันคิดว่าเราไม่ไหว้หอยแครงหรืออะไรก็ต้องบรรยายก็เนื่องจากเสียงไหหลำพอออกเสียงแล้วมันไปออกไม่เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะต่างกับแต้จิ๋ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาเอกลักษณ์พวกนี้เราต้องบอกให้มันถูกต้องเข้าใจไหมครับและก็ผมเองก็ไม่ได้ว่ารู้ถูกต้องนะผมก็ถามผู้รู้แต่เมื่อรู้แล้วก็ต้องแก้ไข และก็ไม่ควรเอาเทพอื่นมาปนในศาลเจ้ากับเทพไหหลำเช่นเอาเทพแต้จิ๋วอะไรปนเพราะต่อไปนานวันมันจะมั่ว ผมไม่เห็นด้วยหลายเรื่องนะอย่างเช่นว่าเอาพระพุทธรูปไปอยู่ในศาลเจ้า ผมไม่เห็นด้วยผมถือว่า มันเป็นคนละลัทธิ คนละความเชื่อไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่นับถือนะครับแต่ผมว่าแยกเป็นวัดวัดกัน นะผมเป็นวัดบ้านผมทำกวนอูอะไรผมไม่เห็นด้วยกวนอูก็ต้องอยู่ที่ศาลเจ้าครับ นะครับพระพุทธเจ้ามันก็ต้องอยู่ที่วัด นะ อย่าไปมั่วกัน ถ้าเราไม่มั่วความถูกต้องมันจะสืบทอดไปถึงลูกหลานนี่อย่างที่ผมเห็นนี่อย่างสมมติว่าและสองศาลเจ้าไหหลำนะครับสถาปัตยกรรมนี่มันเรียบราบ คนไหหลำนี่ว่าไปนะเราเป็นถิ่นที่มันลำบากมาก่อนเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาใส่ลายอะไรแบบฮกเกี้ยนไม่ได้ว่าฮกเกี้ยนไม่ดีนะต้องเข้าใจนะครับ ฮกเกี้ยนเขาก็มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ก็ควรรักษานะครับก็เป็นสไตล์ของเขา ส่วนของเราอ่ะมันเป็นอีกสไตล์เรียบง่าย อย่างตอนนี้ผมจะไป ช่วยศาลเจ้าพ่อผมจะลงมือเองจะก่อสร้างเองทำให้พระบัญชาเล็กๆก็จะให้เห็นถึงความเรียบง่ายนั้นเป็นอย่างไร ไม่ใส่ลายกนกกรเสามังกรมันไม่มีหรอกครับคุณดูพระราชวังปักกิ่งผมท้าเลย พระราชวังปักกิ่งนี่เป็นยอดแห่งสถาปัตยกรรมขลังมีบารมีแล้วคุณเห็นไหมเสามีมังกรเมื่อไหร่ ข้างบนยังไม่มีมังกรเลยมีหัวเล็กๆสองนี่ นี่แบบฉบับที่ถูกต้องแต่บังเอิญพระอาจารย์ตักมอที่มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยเขาเป็นชาวอินเดีย เมื่อชาวอินเดียก็มาตั้งจะไม่ผิดนะเส้าหลินหรืออะไรเนี่ยครับก็ลูก ไอ้ คนก็ต้องหากินก็โดยมากเป็นช่างแกะสลักอินเดียพอมาก็ยุยงคนจีนตามศาลเจ้าต่างๆทำมังกรพันกันมั่วไปหมด และนี่เป็นความคิดที่ผมนำเสนอต่อพี่น้องไหหลำทั้งหลาย จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ต้องมานั่งค้านอะไรกันควังก่อน ควังแล้วยังค้านก็ค้านไปแต่นี่คือความสร้างสรรค์ที่ผมไม่อยู่ชอบอยู่กับที่และนี่อย่าลืมนะครับ ศาลเจ้าต่างๆหลายศาลต่างจังหวัด ไปลอกที่สามเสนมาองครักษ์ก็ไปลอกผิดเพี้ยนหมดแล้ว ความผิดเพี้ยนนี้ถ้าเราไม่แก้ไขมันก็จะผิดเพี้ยนไม่มีที่สิ้นสุด องครักษ์ไปเมื่อเขายึดอะไรยึดสามเสนก็สามเสนเป็นเมืองหลวงนี่ครับเป็นเหมือนกับ headquarter เข้าใจไหมครับเราทำดีครับทำให้เสร็จและแต่ละปีสร้างแสงสีเสียงสร้างตำนานเหมือนกับเขาทำเมืองกาญตำนานว่าคนไหหลำอพยพมาที่นี่ขึ้นที่สามเสนนี่เป็นมาอย่างไงบรรยายให้ลูกหลานฟังรู้ประวัติศาสตร์ของเผ่าตัวเองสักครั้งครับ ก็จะ เป็นอานิสงส์แก่คนไหหลำและแก่แผ่นดินครับ